ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ฟังชาววัยทำงานที่กำลังนั่งจิบกาแฟหรือปั่นงานหน้าคอมอยู่ทุกคน ผมไอ้บ้าอะไรวะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ผมจ่าเฉย จากช่อง Ha A Rai Na ครับ ช่องที่จะพาคุณไปค้นพบเรื่องราวสุดเพี้ยนที่ซ่อนอยู่ในความปกติ เรื่องที่ทำให้คุณต้องร้อง ฮะ อะไรนะ วันนี้เรามีเรื่องราวที่โคตรจะฮะอะไรนะ มาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องใกล้ตัว ใกล้กว่าแฟนเก่าคุณอีก เรื่องของแก้วน้ำรั่ว ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด แก้วน้ำรั่ว ไม่ใช่แก้วแตก ไม่ใช่แก้วร้าว แต่แก้วรั่ว วันนี้แหละผมจะพาไปเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของปรากฏการณ์แก้วน้ำรั่ว มันบั่นทอนสติปัญญาของมวลมนุษยชาติ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เพราะหลังจากนี้คุณจะมองแก้วน้ำไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงหัวเราะเบาๆ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เรื่องมันเริ่มต้นเมื่อเช้าวันจันทร์อันแสนสดใสสำหรับใครบางคนนะ แต่สำหรับผมมันคือเช้าวันจันทร์ที่โคตรจะหม่นหมอง เพราะอะไรนะหรอ ผมกำลังนั่งดื่มน้ำเปล่าจากแก้วใบโปรด แก้วใสๆ ทรงกระบอกธรรมดาธรรมดา ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยแตก ผมมั่นใจ 100% ว่ามันเป็นแก้วที่ไร้ที่ติ ผมดื่มไปได้สักพักก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรหยดติ่งๆ ลงบนโต๊ะทำงาน ตอนแรกก็คิดว่าเหงื่อตัวเองหยด หรือไม่ก็แอร์รั่ว แต่มันไม่ใช่ สายตาผมเหลือบไปเห็นรอยน้ำจางๆ ใต้แก้ว ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองทำน้ำหก แต่พอเช็ดแล้วเติมน้ำใหม่ มันก็ยังเป็นอีก เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย ผมเริ่มรู้สึกขนลุกเล็กน้อย ด้วยสัญชาตญาณของนักสืบโคนัน เอ้ย ไม่ใช่สิ ด้วยสัญชาตญาณของคนที่ดื่มน้ำแล้วไม่อยากให้น้ำหกเลอะเทอะ ผมก็จัดการยกแก้วขึ้นมาส่องไฟ ไล่หาสาเหตุตั้งแต่ก้นแก้วยันขอบแก้ว พลิกซ้ายพลิกขวา ส่องหน้าส่องหลัง ใช้แว่นขยายส่องจนตาแทบเหล่า ไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ชม แก้วมันใสปิ๊ง ไร้ตำหนิใดๆ ทั้งสิ้น ไม่มีรอยร้าวแม้แต่รอยขีดข่วนเดียว แล้วทำไมน้ำมัน